เรื่องที่ 4 พาเราไปที่ปราสาทหินพิมาย ในอำเภอพิมาย โบราณสถานเก่าแก่กว่า 1,000 ปี ที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ แต่ยังมีเรื่องลี้ลับที่คนท้องถิ่นพูดถึง ชาวบ้านเชื่อกันว่า ปราสาทหินพิมายเคยเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของขอมโบราณ และมีวิญญาณของนักบวชหรือทหารเก่าเฝ้าอยู่ โดยมีคนเล่าว่า เคยได้ยินเสียงสวดมนต์แว่วมาจากในปราสาทตอนกลางคืน ทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่เลย บางคนที่ไปถ่ายรูปตอนกลางคืน เห็นเงาคนแต่งชุดโบราณเดินไปเดินมาใกล้กำแพง แต่พอมองด้วยตาเปล่ากลับไม่เห็นมีอะไรเลย เรื่องที่น่ากลัวกว่านั้น มีคำสาปที่เล่ากันว่า ถ้าใครลบหลู่หรือขโมยของจากปราสาทจะเจอเหตุร้าย เช่น ป่วยหนักโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือฝันร้ายติดต่อกันหลายคืน มีครั้งหนึ่งเด็กหนุ่มกลุ่มหนึ่งแอบเข้าไปในปราสาทตอนดึก เพื่อท้าทายตำนาน หลังจากนั้นทั้งกลุ่มป่วยหนักและฝันเห็นชายชราหน้าตาน่ากลัวมาดุ จนต้องกลับไปขอขมา ทุกวันนี้ปราสาทหินพิมายยังคงน่าเกรงขาม ถ้าคุณไปเยือนอย่าลืมเคารพสถานที่กันด้วยนะคะ